สวัสดีค่ะ จินนะคะ วันนี้เราก็จะมาศึกษาภาษาจีนนะคะในเพลงจีนเพลงหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันดีจาก คนไทยนะคะทั่วไปก็คือเพลงเถียนมี่มี่ เถียนแปลว่าหวาน มี่แปลว่าผึ้ง มี่อีกตัวนึงก็ผึ้ง double ผึ้ง ก็คือหวานมากหวานเป็นน้ำผึ้งเลยนะคะ ทีนี้เพลงนี้นะคะเจ้าของ เพลงนะคะชื่อว่าเติ้งลี่จิน ซึ่งเป็นชาวไต้หวันนะคะแล้วก็มี ประวัติก็คือว่ามาเสียชีวิตที่ประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ หลังจากที่กลับไปที่จีนไต้หวันรัฐบาลก็ให้เกียรติยศนะคะถือว่าเป็นทูต วัฒนธรรมที่ได้เผยแพร่เพลงจีนไปทั่วโลกทำให้คนเนี่ยนิยมและรู้จักกันดีเนื่องจากเสียงของ เติ้งลี่จินเนี่ย ก็เหมือนกับเพลงนะคะคือหน้าหวานแล้วเสียงก็หวานด้วยกลายเป็นแม่แบบนะคะก็คือทุกคนที่จะร้องเพลงให้ได้หวานให้ได้เพราะนะคะ แม่บทก็คือเพลงของเติ้งลี่จินเนี่ยทุกคนจะต้องร้องให้เป็นแล้วก็เลียนแบบให้ได้ค่อนข้างจะหวานแล้วเนี่ยถึงจะร้องเพลงอื่นได้เพราะตามไปด้วยนะคะ เพลงนี้ เนื้อเพลงนะคะเถียนมี่มี่หวานปานน้ำผึ้ง หนี่เซี่ยวเตอะเถียนมี่มี่เธอยิ้มได้หวานปานน้ำผึ้ง 好像花儿开在春风里เหมือนกับเป็นดอกไม้ดอกไม้ทั้งหลายที่มันเบิกบานมันบานอยู่ในลมฤดูแห่งฤดูใบไม้ผลิ 开在春风里บานอยู่ในลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ在那里在那里见过你ที่ไหนเนาะอยู่ที่ไหนเนาะที่ฉันเคยเจอกับเธอมาก่อน你的笑容笑容นะคะรอยยิ้มของเธอ这样熟悉มันช่างคุ้นเคยเหลือเกินซึ่งโสซีตรงนี้นะคะก็จะมีสองกรณีคือถ้าเป็นจีนปักกิ่งนะคะก็จะอ่านว่าสูซี ถ้าเป็นจีนไทเปนะคะก็คือไต้หวันก็จะอ่านว่าโฉซี แต่ไม่ว่าจะเป็นโฉหรือว่าสูก็ตามนะคะในที่นี้เนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าของเพลงจริงๆคือเติ้งลี่จินซึ่งเป็นชาวไต้หวันเราก็จะร้องแบบสไตล์ไต้หวันก็แล้วกันนะคะซึ่งเพลงของเติ้งลี่จินเนี่ยก็จะมี จุดเด่นนะคะก็คือว่าสั้น แล้วก็ซ้ำๆๆๆแล้วก็ง่ายเรียบง่ายโชว์แต่เสียงนะคะซึ่งแต่เสียงของเขานี่ไม่ง่ายเลยนะคะเพราะทุกคนจะต้อง ใช้พลังที่เยอะ ใช้พลังของท้องของ กระบังลมนี่จะต้องแรงพอถ้าหากว่าไม่พอนี่นะคะจะหน้ามืดเชียวเลยนะคะแล้วก็จะต้องออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพอนะคะถ้าวันไหนเนี่ยเพลียมากนะคะร้องเพลงนี้เพลงร้องไม่ออกเลยแล้วจะไม่เหมือนด้วยนะคะ ทีนี้ รอยยิ้มของเธอนั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกิน我一时想不起ในเวลากระทันหันในช่วงหนึ่งนั้นฉันคิดไม่ออก อา 在梦里อ๋อ อยู่ในฝันนั่นเอง 梦里梦里见过你ในฝันนั้นฉันเคยเจอกับเธอ มาก่อน tian mi เซี่ยวเตอะตัว tian mi โอ้มันหวานยิ้มได้ช่างหวานอะไรเช่นนี้是你是你อ๋อคือเธอคือเธอ梦见的就是你คนที่เราฝันเห็นนั่นก็คือเธอนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ก็ท่อนต่อไปนี่คือเริ่มจะซ้ำนะคะเป็นท่อนที่3แล้วนะคะ 在那里在那里见过你อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนที่พบกับเธอมาก่อน你的笑容这样熟悉รอยยิ้มของเธอนั้นช่างคุ้นเคยเหลือเกิน我一时想不起啊在梦里ฉันช่วงเวลาแป๊บนึงนั่นแหละฉันคิดไม่ออกจริงๆอ๋ออยู่ในฝันนั่นเอง ก็จะปล่อยให้ดนตรีนะคะบรรเลงไปก่อน4ประโยคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาซ้ำที่在那里在那里อยู่ที่ไหนนะที่ไหนได้เคยพบกับเธอร้องจนกระทั่งจบอีกเที่ยวหนึ่งเลยนะคะเราลองมาฟังที่ดนตรีแล้วคุณจินก็จะร้องคอตามดนตรีไปด้วยนะคะ tian mi mi， 你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，梦里梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你， zai na li， zai na li jian guo ni， ni de xiao rong zhe yang shou xi， wo yi shi xiang bu qi。 啊， zai meng li。 zai na li， zai na li jian guo ni， ni de xiao rong zhe yang shou xi， wo yi shi xiang bu qi。 啊， zai meng li， meng li， meng li jian guo ni， tian mi xiao de duo tian mi， shi ni， shi ni， meng jian de jiu shi ni， zai na li， zai na li jian guo ni， ni de xiao rong zhe yang shou xi， wo yi shi xiang bu qi。 啊， zai meng li。 และพบกับภาษาจีนกับครูจินนะคะในวิดีโอต่อไปนะคะ 再见ค่ะ。